คนงานรับจ้างเลี้ยงวัวมีปากเสียงก่อเหตุทะเลาะวิวาทใช้ไม้ทุบเพื่อนคนงานด้วยกันจนเสียชีวิตคาที่ค่ะ
ร้อยตำรวจเอกวีรชาติทองแก้ว รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้รับแจ้ง เกิดเหตุคนงานทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายจนมีผู้เสียชีวิต จึงรีบเข้าทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณตลาดนัดโคกระบือ พื้นที่บ้านรวมใจพัฒนาหมู่ 10 ตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก จากการตรวจสอบบริเวณใกล้กระท่อมที่พักพบศพนายอาชัย อายุ 65 ปีชาวเมียนมาเสียชีวิต ในสภาพนุ่งสรงเสื้อเชิ้ตลายแขนสั้น สภาพศพนอนหงายตรวจสอบบริเวณท้ายทอย มีสภาพบวมข้างศพ พบท่อนไม้แห้งจำนวน1ท่อนที่ใช้ก่อเหตุ ตกอยู่ ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายเลอายุ 47 ปีชาวเมียนมาเช่นกัน รับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนมีความสนิทสนมกัน โดยวันนี้ได้ไปช่วยงานศพคนที่รู้จัก ก่อนที่ทั้งสองจะมาที่บ้านนายเล แต่เนื่องจากทั้งสองคนอยู่ในอาการมึนเมาสุรา นายเลได้ไล่ให้ผู้ตายกลับบ้านไปก่อน แต่เกิดความไม่พอใจจนมีปากเสียง ทะเลาะวิวาทกันทำให้นายเลโมโหหยิบท่อนไม้แห้งบริเวณที่ก่อเหตุ ทุบไปที่ท้ายทอยของนายอาชัยจนล้มลงเสียชีวิตดังกล่าว และผู้ก่อเหตุ ถูกควบคุมตัว อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพกู้ภัยตำบลแม่ปะ ได้นำศพผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลแม่สอด ส่วนนายเลผู้ก่อเหตุถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวสอบสวน เพื่อส่งดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอดตามกฎหมายต่อไป